สิบสาม เรื่องบุหรี่ที่ไม่เคยรู้ หนึ่ง บริษัทบุหรี่รู้มา ห้าสิบ ปีแล้วว่าบุหรี่มีอำนาจจากการเสพติดรุนแรง จากบันทึกของบริษัทบุหรี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหก นิโคตินทำให้เกิดการเสพติด เพราะฉะนั้นเราจึงอยู่ในธุรกิจของการขายนิโคติน ซึ่งเป็นยาเสพติด เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าบุหรี่เป็นสิ่งเสพติด ผู้สูบบุหรี่จำนวนมากยังคงสูบต่อไป เพราะไม่สามารถเลิกได้ ถ้าเลิกได้ก็คงเลิกไปแล้ว พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สอง การทดลองในสัตว์พบว่าหนูลิงและสุนัขที่ติดนิโคตินจะเรียนรู้ที่จะกดสวิตช์เพื่อให้ได้รับนิโคตินเข้าสู่ร่างกายทางสายน้ำเกลือ สุนัขจะกดสวิตช์หลายๆครั้งจนกว่าจะได้นิโคติน ในการทดลองแบบเดียวกันในหนูพบว่าหนูที่กดสวิตช์ไปหลายๆครั้งแล้วไม่ได้รับนิโคติน หนูจะเลิกกดสวิตช์ สาม การสูบบุหรี่หรือการใช้ยาสูบรูปแบบอื่น เช่น การเคี้ยวยาเส้น การสูบบารากุ การสูบบุหรี่ไฟฟ้า ล้วนเป็นเพียงวิธีการที่นำนิโคตินเข้าสู่ร่างกาย สี่ กระทรวงสาธารณสุขสหรัฐอเมริกา ประกาศอย่างเป็นทางการว่าการสูบบุหรี่เป็นสิ่งเสพติด นิโคตินคือสารเคมีในบุหรี่ที่ทำให้เกิดการเสพติด และการเสพติดนิโคตินมีคุณลักษณะเหมือนการติดยาเสพติดชนิดอื่น เช่น เฮโรอีน โคเคน ห้า การวิจัยพบว่านิโคตินมีอำนาจการเสพติดเทียบเท่ากับเฮโรอีน และเลิกยากเท่ากับการเลิกเฮโรอีน หก การสำรวจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พบว่าครึ่งหนึ่งของคนไทยสูบบุหรี่ พยายามที่จะเลิกสูบบุหรี่แต่เลิกไม่ได้ เจ็ด การสำรวจเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบว่าในจำนวนคนไทยที่สูบบุหรี่ทั้งหมด มีเพียงร้อยละ ยี่สิบเจ็ด เท่านั้นที่เลิกสูบบุหรี่ได้ แปด การสำรวจเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่ามีกลุ่มประชากรไทยที่จนที่สุด หนึ่งล้านสามแสน คน ที่เสพติดบุหรี่มีรายได้เฉลี่ยคนละ สองพัน บาทต่อเดือน แต่ใช้เงินไปในการซื้อบุหรี่เฉลี่ย ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาทต่อเดือน เก้า ในคนที่สูบบุหรี่จนเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบและได้รับการรักษาด้วยการผ่าตัดเส้นเลือดหัวใจ พบว่าหลังจากผ่าตัดหนึ่งปี ครึ่งหนึ่งของคนไข้เหล่านี้จะกลับไปสูบบุหรี่ใหม่ ทั้งๆที่แพทย์ห้ามสูบเด็ดขาด สิบ กล่าวได้ว่าผู้สูบบุหรี่ที่สูบบุหรี่ต่อไปทั้งๆที่รู้ว่าเป็นอันตรายเพราะเสพติดนิโคติน บริษัทบุหรี่พยายามทุกวิถีทางที่จะทำให้คนติดบุหรี่เพราะเสพติดผลกำไรจากการขายบุหรี่และรัฐบาลประเทศต่างๆที่ไม่จริงจังกับการควบคุมยาสูบเพราะเสพติดภาษียาสูบ สิบเอ็ด การสำรวจในกลุ่มวัยรุ่นไทยพบว่าวัยรุ่นที่สูบบุหรี่มักมีการใช้ยาเสพติดชนิดอื่นร่วมด้วย มากกว่าวัยรุ่นที่ไม่สูบบุหรี่ถึง สิบเจ็ด เท่า สิบสอง อุปสรรคที่สำคัญในการรณรงค์ลดจำนวนผู้สูบบุหรี่เป็นไปด้วยความลำบาก ก็เพราะอำนาจการเสพติดที่รุนแรงของบุหรี่ และกลยุทธ์ของบริษัทบุหรี่ที่เพิ่มอำนาจการเสพติดของบุหรี่ โดยการเติมสารแอมโมเนียในกระบวนการผลิต ซึ่งทำให้นิโคตินถูกดูดซึมเข้าสมองรวดเร็วขึ้น และมีผลทำให้ฤทธิ์เสพติดเพิ่มขึ้น สิบสาม เด็กไทย สิบ คนที่ติดบุหรี่ เจ็ด คนจะเลิกสูบไม่ได้ไปตลอดชีวิต อีก สาม คนที่เลิกได้ โดยเฉลี่ยจะติดบุหรี่เป็นเวลา ยี่สิบ ปีก่อนที่จะเลิกได้